ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้
ออซุ่มละสายเอามีออที่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้เป็นเมนูตำปลาหมึกครับมื้อนี้ ตำปลาหมึกกล้วยครับใส่บักหุ่งครับ ร้านดังบ้านกลางครับมื้อนี้ก็ดิ กับข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับมื้อนี้ ผักแกล้มก็จัดเต็มครับราชาบักเขือครับผมมื้อนี้ บักเขือขาวครับมี กระเทียมดองแล้วก็ กะหล่ำนะเพิ่นให้มาครับว่าสิเอาขึ้นมาเลย มันหลายครับบ่มีหม้องไว้ครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ ยามแลงๆค่ำๆครับมื้อนี้ก็ดิ โอ้เป็นตาเผ็ดดีครับเบิ่งใส่ปลากรอบครับเป็นปลากรอบหวานพร้อมนี่ กินอยู่หลังบ้านครับมื้อนี้ก็ดิ นี่ครับ ปลากรอบหวานๆเลยครับเบิ่ง ปลาหมึกเบิ่งครับนี่หนวดมัน โอ้เห็นแล้วแบบ เป็นตาแซ่บคักอีหลีครับ ค่ำๆจักหน่อยครับมื้อนี้ก็ดิ ก่อนสิไปกินก็ถ้าว่าสิกินก่อนต้นคลิปน่ะ มาใส่ก่อนสิไปกินก็ใส่เลยครับ ดื่มนมครับร่างกายสิได้แข็งแรงนั่นล่ะ ถ้าว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับอยาก ตำปลาหมึกใส่บักหุ่งกันแล้วก็ไปแซ่บเลยครับ คำแรกก็คำใหญ่ๆแก้มป่องสองข้างครับ เดี๋ยวขออนุญาต จ้ำน้ำก่อนเด้อครับคำแรก อืม หยอดนะครับ กระเทียมดองครับ อืม แซ่บครับ อย่าใส่มือกินเด้อครับพ่อพี่น้อง อืม สปอนเซอร์หลักของเราครับ หวานกรอบกรอบ ปากกรอบครับ น้ำออกหวานๆจักหน่อยครับโอ้ยสดแล้ว แซ่บครับ อืม หนวดมันครับ กินข้าวนำกันครับพ่อพี่น้องครับยามแลงๆตำปลาหมึกใส่บักหุ่งครับ ปลาหมึกกล้วยครับโอ้ยมีแต่ชิ้นยังไงครับปลาหมึก ใส่ปลาหมึกครับเพื่อพี่เพื่อน้อง พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงน้อครับ ผมได้ตำปลาหมึกนะครับ ใส่บักหุ่งนี่ บรรยากาศยามแลงแลงก็เย็นลงจักหน่อยครับ ใกล้เที่ยงบ่ายบ่ายมาบ่ายสองบ่ายสามนี่ โอ้ย ร้อนอ้าวว่าซั้น บ่ไหวเลยครับ อากาศนี่ ซดน้ำนี่ โอ้ย แซ่บครับ มีแรงอีหลี กระเทียมดองนี่ดองได้ที่ครับ ออก หวานหวานจักหน่อยครับ แซ่บ แซ่บอีหลีครับร้านนี้แม่ค้าก็งามครับแต่ปากได้หลายพร้อมอืมน้ำยังหวานครับแซ่บไส้มันครับแซ่บออกนุ่มๆจักหน่อยครับคล้ายไส้ปลาอืมหน่วยใหญ่ๆครับกัดเพื่อพี่เพื่อน้องหน่วยนี้เริ่มแก่ครับ ตำปลาหมึกใส่บักหุ่งมื้อนี้ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ครับซดฮอดน้ำโอ้ ซดน้ำหวานๆจักหน่อยครับ แกล้มกระเทียมดองบักเขือครับมื้อนี้ ข้าวก็จนสิเบิดติ๊บแล้วครับอุ่นหลายรอบแล้วข้าว ถ้าว่าพี่น้องครับมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ